หนีไม่คิดชีวิต เขมรทิ้งอาวุธวิ่งเข้าบังเกอร์ หลังทหารไทยเอาจริงยิงคืนเละ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ดูเหมือนจะปะทุขึ้นอีกครั้งนะครับ มีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าใครเป็นผู้เปิดฉากยิงก่อนกันแน่
ใช่ค่ะ ฝ่ายไทยยืนยันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน โดยใช้ทั้งอาวุธปืนกล และเครื่องยิงลูกระเบิด ยิงเข้ามายังเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทย ณ ช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยง
กองทัพไทยมีภาพและคลิปเสียงชัดเจนที่เชื่อว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงจากบริเวณเนิน หกร้อย และเนิน หกเจ็ดเจ็ด ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาโดยพลโทมาลีโสเจตาได้ชิงแถลงการอย่างรวดเร็วโดยกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงฐานกัมพูชาก่อน
แล้วเจตนาที่แท้จริงของการโจมตีในช่วงกลางวันคืออะไรคะ
ตามการประเมินของกองทัพบกไทย การใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนโจมตีในช่วงเวลากลางวันนั้นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธีหากต้องการทำสงครามหรือปะทะกันจริงๆ ดังนั้นการกระทำเช่นนี้จึงแสดงถึงเจตนาที่ชัดเจนในการยั่วยุฝ่ายไทยให้ตอบโต้
กองทัพไทยประเมินว่านี่เป็นความพยายามที่จะสร้างสถานการณ์และเงื่อนไขบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่เพื่อผลทางทหาร แต่เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมืองหรือการทูต
แล้วเรื่องการใช้คณะผู้สังเกตการอาเซียน ไอ โอ ที เพื่อผลประโยชน์ทางทูตล่ะครับ
กองทัพบกไทยเชื่อว่าเหตุการณ์ปะทะครั้งนี้เป็นการยั่วยุเพื่อสร้างสถานการณ์ต่อคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน ข้อมูลระบุว่ากองทัพกัมพูชาได้พาคณะทูต ไอ โอ ที เข้าสู่พื้นที่ช่องอานม้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาที่คณะ ไอ โอ ที เดินทางมาลงพื้นที่
ความตั้งใจของกัมพูชาคือการหวังให้ผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนได้มาเห็นเหตุการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นหากไทยตอบโต้กลับอย่างรุนแรงและหลงกลก็จะเสี่ยงถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศทันที
แล้วการตั้งกล้องบันทึกภาพล่วงหน้าสะท้อนถึงการวางแผนสร้างฉากหรือไม่คะ
ฝ่ายไทยได้ตรวจพบหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าเหตุการณ์นี้อาจถูกจัดฉากไว้ล่วงหน้า premeditated นั่นคือกัมพูชาได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ล่วงหน้าบริเวณฐานปฏิบัติการทางทิศใต้ช่องอ่านม้าการกระทำนี้สะท้อนถึงความตั้งใจที่ชัดเจนในการนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปใช้เผยแพร่ในเวทีนานาชาติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ริเริ่มการปะทะ
แล้วกลยุทธ์ชิงแถลงของกัมพูชามีจุดประสงค์อะไรและมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่
หลังจากการประทะหยุดลงในเวลาสั้นๆเพียง สามสิบ นาทีพลโทมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้รีบออกแถลงการอย่างรวดเร็วชิงแถลงเพื่อกล่าวหาไทยก่อนการชิงแถลงนี้เป็นการจองพื้นที่ทางวาทกรรมเขียนสคริปต์ไว้ก่อนโดยกล่าวหาไทยว่าเริ่มโจมตีและยืนยันความมุ่งมั่นของกัมพูชาที่จะเคารพข้อตกลงหยุดยิง
แต่ขณะเดียวกันก็ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการแถลงที่อ่อนด้อย เนื่องจากหลักฐานทางยุทธวิธีไม่สนับสนุน
แล้วความเสี่ยงของการยกระดับสถานการณ์เมื่อกัมพูชาขนอาวุธหนักมาจ่อชายแดนคืออะไรครับ
สถานการณ์ชายแดนถูกมองว่าตึงเครียดอย่างยิ่ง เนื่องจากมีรายงานจากคุณวาสนานานุ่วม ว่ากัมพูชาได้ขนรถถังนับสิบคัน มาจ่อพร้อมกับจรวดและอาวุธหนัก กัมพูชายังได้ปรับแผนจากการปะทะครั้งก่อนๆ แม้ว่าการปะทะครั้งล่าสุดเป็นเพียงการใช้ปืนกลและเครื่องยิงลูกระเบิด แต่การระดมอาวุธหนักบ่งชี้ถึงศักยภาพในการยกระดับความรุนแรง
แล้วไทยจะรักษาสมดุลระหว่างการตอบโต้ทางทหารและการถูกกล่าวหาในเวทีโลกได้อย่างไร
ฝ่ายไทยต้องเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางยุทธศาสตร์ หากไทยดำเนินการตอบโต้แบบหนักหน่วงตามที่ถูกเย้ายุ อาจจะเสียรู้แล้วก็เสี่ยงต่อการถูกกัมพูชากล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศ
กองทัพภาคที่สองจึงประเมินว่าควรควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ทหารไทยก็ได้ยิงตอบโต้ด้วยปืนกลและเครื่องยิงลูกระเบิดกลับไปแบบเดียวกันเป๊ะๆทันทีที่ถูกยิงโจมตี
แล้วการประทะครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการแย่งชิงพื้นที่ สองจุดแปดเก้า ตารางกิโลเมตรที่ไทยยึดคืนมาก่อนหน้าหรือเปล่าคะ
การปะทะครั้งนี้เกิดขึ้นที่ช่องอ่านม้า ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่กองทัพบกไทยรายงานว่าได้ยึดคืนแผ่นดินมาเพิ่มจากการปะทะครั้งก่อนในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยพื้นที่ช่องอ่านม้าถูกยึดคืนมาได้เพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตรก ร่วมกับภูมะเขือ หนึ่งจุดหนึ่ง และพลานยาว หนึ่งจุดเจ็ด ตรก รวมทั้งสิ้น สองจุดแปดเก้า ตรก
การที่กัมพูชายังคงพยายามสร้างสถานการณ์และใช้ความรุนแรงในพื้นที่ที่ไทยยึดคืนได้ แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดเกี่ยวกับการกำหนดแนวชายแดนภายใต้แผนจักรพงศ์ภูมินาถยังคงมีอยู่สูงและไม่ได้รับการยอมรับ
แล้วการที่กัมพูชายืนยันการเคารพข้อตกลงหยุดยิง ขณะที่ไทยกล่าวหาว่าถูกยั่วยุ เป็นการตีสองหน้าทางการทูตหรือครับ
ในการแถลงการที่โต้แย้งไทยนั้นพลโทมาลีโสเจตายืนยันถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทยอย่างครบถ้วน แต่ในทางกลับกันกองทัพบกไทยได้ยืนยันว่าการกระทำของกัมพูชาเป็นการยั่วยุเพื่อสร้างสถานการณ์
การที่กัมพูชาแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในข้อตกลงหยุดยิงอย่างเปิดเผย แต่ถูกไทยกล่าวหาว่ากระทำอันเป็นการละเมิดข้อตกลงโดยเจตนาทางยุทธวิธี ทำให้เกิดคำถามถึงความจริงใจของฝ่ายกัมพูชาในการรักษาเสถียรภาพชายแดน
สุดท้ายนี้ชุมชนชายแดนต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนี้อย่างไรในเมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นซ้ำ
ผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดตกอยู่กับประชาชนในพื้นที่ชายแดน แม้ว่าการปะทะล่าสุดได้หยุดยิงแล้ว และฐานไทยปลอดภัย แต่ยังคงมีการตึงกำลังไว้ทุกจุด และมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา การที่สถานการณ์ปะทุขึ้นซ้ำๆ และมีรายงานการขนอาวุธหนักทำให้เกิดความกังวลอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับความปลอดภัยและการใช้ชีวิตปกติของประชาชนตามแนวชายแดน
ก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ